กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้ผม MonDEV นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ามีดนี้นะฮะ ก็คือมีดไดเป่าผมนั่นเองฮะชื่อมันก็คือ Hair Dryer นะฮะ แต่ชื่อนี้มันอาจจะไม่ตรงนะฮะ นี่นะฮะจะเป็นมีดลักษณะไดเป่าผมสีฟ้านะฮะโอ้โหในเกม PB แล้วก็จะมีมีดลักษณะนี้ด้วยนะฮะแต่ ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะฮะสำหรับเจ้ามีดนี้ แต่เราก็ไปดูลักษณะท่าทางของมันกันเลยนะฮะซึ่งเปรียบเทียบกับ M7 นี่ damage จะน้อยกว่านะฮะ นี่ฮะถ้าเปรียบเทียบกับ M7 M Speed ก็น้อยกว่า M7 นะฮะ นี่นะฮะสำหรับเจ้ามีดไดเป่าผมของเรานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูลักษณะท่าทางการฟันกันในเกมนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ <coughs> รอเข้าเกมสักครู่นะฮะ ตอนนี้ก็มาแล้ว นี่นะฮะลักษณะมันจะเป็นเหมือนไดเป่าผมเปียบนะฮะ เอามาฟันเขาได้ไงวะเนี่ยมันมีส่วนไหนคมบ้างเนี่ยไดเป่าผม <laughs> โอ้นี่ฮะดูท่าทางการสับเหมือนขวานมากเลยนะฮะขวานในเกม PB นะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดูคลิกซ้ายนะฮะนี่นะฮะการฟันก็เหมือนขวานฮะคลิกซ้ายเนี่ย โอ้เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงสักครู่นะฮะ เนี่ยได้ยินการฟันนี่ได้ยินเสียงไหมครับจะมีเสียงไง มันจะมีเสียงด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดูคลิกขวานะฮะน่าจะเป็นปลานะฮะแน่โอ้เด้งกลับมาได้ด้วยโอ้โห <laughs> ส่วนมากมีดมันจะติดกำแพงนะแต่อันนี้มันปาไปแล้วมันเด้งกลับนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกขวานนี่มันจะปาไปแล้วมันจะติดกำแพงเลยฮะโอ้โหมาดูนะฮะโคตร ฟุ้งฟิ้งนะฮะ มีดนี้ดูโอ้โหหงายฮะโอ้ปาเสร็จนะฮะมีดยังตกพื้นมาอีกนะกระดอนพื้นด้วยว่าง่ายๆนี่ฟันแม่งเลย แต่การฟันนี่เหมือนขวานนะเฮ้ย เวลาฟันโดนตัวมันมีเสียงอะไรด้วยได้ยินไหมฮะลองฟังดูดีนะครับ เนี่ยมันมีเสียงด้วย ไอ้ฟันหัวมันจะไม่มีเสียงนะแต่ฟันตัวมันจะมีนะฮะแน่ได้ยินไหมฮะ <laughs> โอ้ได้ป่ะผม โอ้เป่าผมให้พี่ <coughs> เอามาใช้เป่าผม <laughs> นี่ฮะสำหรับเจ้ามีดไฮไดเออร์นะฮะ มีดไดเป่าผมนั่นเอง เดี๋ยวเป่าผมให้เอานั่นเอาจะเป่าผมให้ทำไมหงายเลย <laughs> โอ้โห นี่นะ อันนี้คือสีฟ้านะแต่มันจะมีสีแดงนะฮะสำหรับเจ้า เวอร์ชันที่เจ้ามีดเวอร์ชันนี้นะฮะมันจะมีสีแดงนะฮะแต่นี้ก็เป็นสีฟ้านะฮะ โอ้ไม่โดน อะไรวะ ปาไม่โดนเฉยเลยฮะ นี่แน่ เสียงมัน แต่มันแรง 30 เองฮะ แต่ มันก็ว่าง่ายมันก็เป็นมีดแบบยังไง มีดให้ดูเกมให้มีสีสันขึ้นนะฮะ ไม่ค่อยสมจริงไว้ง่าย <laughs> เจ้ามีดไดร์เป่าผมอะ <coughs> ลักษณะจะเป็นสีฟ้าไม่มีต่อปลั๊กเลยนะ ใช้งานได้ไงไม่รู้ ถ้าทางมันจะหนักนะฮะ ดูจาก มีดบิน <laughs> เอ้าเฮ้ยแม่งเด้งกลับมาได้ไงวะ <laughs> โอ้โหผมปาไปตรงนู้นฮะ ดูมันเด้งกลับมาจากตรงนู้นถึงตรงนี้เลย โอ้โห ดูการปาฮะ โอ้ ดูมันเด้งฮะ ให้เด้งด้วยแม่งผมชอบว่ะ โอ้โห มีดนี้สวยมากเลยฮะ ทั้งสวยทั้งแบบยังไงเนี่ยดูฮะ <laughs> ปาพื้นไปแรงเท่าไหร่มันก็กระเด็นกลับมาแรงเท่านั้นฮะ โอ้โห เจ้ามีดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ ปาไปมีเด้งกลับด้วยนะฮะ ว่าง่ายจะเป็นมีดอะไร มันเป็นยังไงวะ เหมือนลูกบอลนะฮะ เหมือนลูกบอลแบบกระแทกพื้นแล้วมันกลับมานะ อุ้ยไม่โดน โอ้ ไม่โดนเลยเว้ย <laughs> ไม่โดนเลย โอ้ เด้งกลับมาอีก ไม่โดนสักแอะเลยเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ <laughs> ดูรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะเจ้ามีนี่ <laughs> มันดูตลกฮะ มันไม่ค่อยดูแบบน่ากลัวฮะ <laughs> เอฟเฟกต์มันก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งเสียงทั้งแบบยังไงปาไปแล้วมันมีการ เด้งกลับด้วยนะฮะ โอ้หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ จุ๊บจุ๊บ